ช็อกทีมชาติไทยถอนอีกแล้วเจ็บระนาวก่อนเกมพบไต้หวันชิงแชมป์เอเชียแตงโมลงปิยะพงษ์ยิง บรรยากาศในแคมป์ทีมชาติไทยก่อนศึกชิงแชมป์เอเชียกับทีมชาติไต้หวันกลับกลายเป็นความปั่นป่วนและเต็มไปด้วยความกังวล เมื่อผู้เล่นแกนหลักของทีมหลายรายได้รับบาดเจ็บและต้องถอนตัวออกจากทีมอย่างต่อเนื่องจนแฟนบอลไทยทั่วประเทศต้องกุมขมับไปตามๆกันเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ดังระงมตั้งแต่ช่วงเช้าหลังจากสื่อหลายสำนักเริ่มรายงานข่าวว่ามีผู้เล่นถึงสามรายที่เจ็บในช่วงซ้อมมื้อสุดท้ายก่อนเกมสำคัญนี้ ในแคมป์เก็บตัวที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดไว้ในกรุงเทพมหานคร บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความมั่นใจเริ่มเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด นักเตะหลายคนมีสีหน้าเคร่งเครียดโค้ชและทีมสตาฟต้องปรับแผนการซ้อมใหม่ทั้งหมด ภายหลังจากการตรวจร่างกายเบื้องต้นพบว่า ธีราทรบุญมาทัน มีอาการกล้ามเนื้อต้นขาฉีกเล็กน้อย ขณะที่ธีรดลฉ่ำรัศมี เจ็บข้อเท้าขวาและสุภโชคสารชาติ มีปัญหาที่กล้ามเนื้อหลังต้นขา ซึ่งทั้งหมดจำเป็นต้องพักอย่างน้อยสองสัปดาห์ทำให้ไม่สามารถลงช่วยทีมในเกมเปิดสนามกับไต้หวันได้ ข่าวการถอนตัวของสามตัวหลักนี้ทำให้แฟนบอลถึงกับช็อก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาคือกำลังสำคัญในเกมรุกและเกมรับ โค้ชญี่ปุ่น มาซึโมโตะฮารุโอะ ที่เข้ามาคุมทีมแทน มาโนโพกิ้ง ต้องเร่งปรับแผนใหม่อย่างเร่งด่วน โดยเลือกใช้ดาวรุ่งจากทีมชุดยูลบยี่สิบสาม ขึ้นมาเสริมแต่หลายคนยังไม่เคยสัมผัสเกมระดับเอเชียมาก่อน ทีมชาติไทยที่เพิ่งผ่านช่วงเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ทั้งการเปลี่ยนโค้ชการปรับระบบการเล่นและการหมุนเวียนผู้เล่นถูกวิพากษ์ว่าอยู่ในช่วงเปราะบางที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ความมั่นใจของทีมลดลง ขณะเดียวกันสื่อไต้หวันก็เริ่มรายงานข่าวด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ว่านี่อาจเป็นโอกาสทองของพวกเขาในการคว้าชัยเหนือไทยเป็นครั้งแรกในรอบกว่า ยี่สิบ ปี ในโลกออนไลน์แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมศึกชิงแชมป์เอเชียขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แฟนบอลบางส่วนแสดงความเห็นใจนักเตะที่เจ็บ บางส่วนกลับตั้งคำถามต่อทีมแพทย์และการจัดการของสมาคมฟุตบอลไทยว่าทำไมจึงมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นซ้ำๆในช่วงเวลาสำคัญก่อนทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทุกครั้งเสียงจากแฟนบอลรายหนึ่งโพสต์ว่าทุกครั้งที่ใกล้ทัวร์นาเมนต์ใหญ่นักเตะไทยต้องมีคนเจ็บก่อนเกมเสมอ เหมือนคำสาปเลยจริงๆ ในอีกมุมหนึ่งสื่อกีฬาและนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่าง แตงโมพงษ์พิสุทธิ์ ได้ออกมาให้ความเห็นในรายการ แตงโมลงปิยะพงษ์ยิง ทางช่องไทยรัฐทีวีโดยกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญการบาดเจ็บเหล่านี้สะท้อนถึงความล้าสะสมของนักเตะจากโปรแกรมลีกที่ห แน่นเกินไป นักฟุตบอลต้องเล่นแทบทุกสัปดาห์ ไม่มีเวลาพักฟื้นเพียงพอแล้วพออามาเข้าแคมป์ทีมชาติก็ต้องซ้อมหนักต่อเนื่อง มันจึงเกิดอาการเจ็บสะสมขึ้นได้ง่าย ขณะเดียวกันปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไทย ได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในรายการเดียวกันว่า ฟุตบอลสมัยใหม่ต้องอาศัยทั้งพละกำลังและระบบการหมุนเวียนผู้เล่น ทีมไทยเรายังพึ่งตัวหลักมากเกินไป เมื่อใครคนหนึ่งเจ็บเราไม่มีตัวแทนที่พร้อมลงทันที โค้ชต้องวางระบบที่ให้ผู้เล่นสำรองสามารถทำหน้าที่แทนได้โดยไม่เสียสมดุล คำพูดของทั้งสองคนได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนบอล โดยหลายคนเห็นด้วยว่าทีมชาติไทยควรเน้นพัฒนาเชิงระบบมากกว่าการพึ่งพานักเตะชื่อดังเพียงไม่กี่คน ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่มาร์คซึโมโตะฮารุโอะพยายามทำตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเขาได้ให้สัมภาษณ์หลังซ้อมว่า ผมเชื่อในพลังของทีมไม่ใช่แค่ตัวบุคคลทุกคนในทีมต้องพร้อมเล่นเพื่อชาติในทุกสถานการณ์ การขาดนักเตะบางคนไม่ใช่จุดจบแต่มันคือโอกาสให้คนอื่นได้พิสูจน์ตัวเอง ในช่วงค่ำวันเดียวกันทีมชาติไทยได้ลงซ้อมเบาๆที่สนามซ้อมแห่งหนึ่งในย่านรามอินทรา ท่ามกลางสายตาของนักข่าวและแฟนบอลที่มายืนให้กำลังใจอยู่รอบสนาม โค้ชได้เรียกผู้เล่นดาวรุ่งอย่าง ชนาธิปแสงสีทอง จากทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดและอนันต์บัวแสง จากทีมราชบุรีมิตรผลเข้ามาเสริมทีมแทนตำแหน่งที่ขาดหายไป ทั้งสองคนแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและพยายามในทุกจังหวะขององค์การซ้อม เสียงปรบมือจากแฟนบอลดังขึ้นทุกครั้งที่พวกเขาโชว์ฟอร์มเด่น แม้จะขาดนักเตะตัวหลักแต่บรรยากาศเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเมื่อโค้ชมาร์คซึโมโตะปรับรูปแบบการฝึกซ้อมให้ผ่อนคลายและเน้นจิตวิทยา เขาให้ลูกทีมทำกิจกรรมกลุ่มเล็กๆเพื่อสร้างความสามัคคีเช่น การเล่นฟุตบอลเทนนิส การฝึกยิงจุดโทษแบบสนุกสนานและการจำลองสถานการณ์เกมจริงโดยมีการเปิดเพลงปลุกใจเพื่อชาติไทยดังลั่นทั่วสนาม ด้านทีมชาติไต้หวันซึ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วตั้งแต่วันก่อนหน้าได้เข้าพักที่โรงแรมหรูย่านรัชดา พวกเขามีความมั่นใจอย่างมากหลังจากเกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่เอาชนะมาเลเซีย สองถึงหนึ่ง สื่อไต้หวันรายงานว่าทีมไทยอาจจะไม่ใช่คู่ต่อกรที่น่ากลัวเหมือนเดิมอีกต่อไปหากไม่มีผู้เล่นชุดใหญ่ครบทีม แต่ฝั่งโค้ชไทยกลับมองต่างออกไป โดยกล่าวว่าความมั่นใจของเขาคือสิ่งที่เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์พวกเขาคิดว่าเราลดลงแต่เราจะพิสูจน์ในสนามว่าทีมไทยไม่มีวันยอมแพ้ง่ายๆ ในวันแถลงข่าวก่อนเกมนักข่าวถามโค้ชไทยเกี่ยวกับการบาดเจ็บของนักเตะ เขาตอบด้วยรอยยิ้มว่าเรามีแผนสำรองพร้อมเสมอฟุตบอลคือเกมของโอกาสไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง เมื่อถึงเวลาคุณต้องพร้อมลงสนามด้วยหัวใจทั้งหมดของคุณผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เราจะได้เห็นทีมชาติไทยที่เต็มไปด้วยพลังและความภูมิใจ คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ หลายเพจดังนำไปแชร์ต่อพร้อมข้อความปลุกใจเช่น เจ็บได้แต่ไม่ถอย หรือ ใจไทยไม่มีวันแพ้ แฟนบอลเริ่มกลับมาเชื่อมั่นอีกครั้ง หลายคนสั่งซื้อทีมชาติรุ่นใหม่พร้อมติดชื่อผู้เล่นดาวรุ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขา คืนก่อนวันแข่งจริงทีมงานสตาฟได้จัดประชุมปิดสนามเพื่อวางแท็กติกขั้นสุดท้าย โค้ชมาร์คซึโมโตะเลือกใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยให้ เอกนิษฐ์ปัญญา ยืนเป็นเพลย์เมเกอร์ตรงกลางและ สุพนัทเหมือนตา เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าส่วนแนวรับมี กฤษดากาแมน คุมเกมคู่กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์เพื่อสร้างสมดุลระหว่างประสบการณ์กับพลังหนุ่ม ในเวลาเดียวกันรายการ แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ก็ได้จัดตอนพิเศษก่อนเกมออกอากาศสดในคืนเดียวกัน แตงโมเปิดรายการด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เกมพรุ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล แต่มันคือศักดิ์ศรีของชาติเราอาจจะไม่มีผู้เล่นตัวหลักครบ แต่หัวใจไทยต้องครบร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนปิยพงษ์กล่าวเสริมว่า เกมนี้จะเป็นบททดสอบของทีมใหม่ ถ้าเด็กๆผ่านได้เขาจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตของทีมชาติไทยแน่นอน เช้าวันแข่งขันสนามราชมังคลากีฬาสถานเต็มไปด้วยแฟนบอลกว่า สามหมื่นห้าพัน คนบัตรขายหมดภายในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมงก่อนหน้า เสียงเชียร์ ไทยแลนด์สู้ๆ ดังกึกก้องตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกม เมื่อผู้เล่นเดินออกมาวอร์มเสียงปรบมือดังสนั่น แฟนบอลหลายคนถือป้ายให้กำลังใจนักเตะที่เจ็บ เช่น เรารอคุณกลับมา และหัวใจพวกเราส่งถึงสนาม เกมเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้นทีมชาติไทยเล่นด้วยความมั่นใจเกินคาด แม้จะมีผู้เล่นใหม่หลายคนแต่พวกเขาก็ประสานงานได้ดี นาทีที่ สิบสอง เอกนิษฐ์เปิดลูกฟรีคิกเข้าไปให้สุพนัทหม่งเฉียดเสาออกไปนิดเดียว เสียงเฮดังสนั่นเกือบทั้งสนามนาทีที่ ยี่สิบสี่ ไทยได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่อนันต์ บัวแสงยิงสวนจากนอกกรอบเข้ามุมสุดสวย กลายเป็นประตูเปิดตัวในทีมชาติชุดใหญ่ที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่เกมยังไม่จบง่ายๆไต้หวันเริ่มเปิดเกมบุกหนักขึ้น พวกเขาใช้จังหวะโต้กลับเร็วจนแนวรับไทยต้องเหนื่อยหลายครั้ง นาทีที่ สี่สิบเอ็ด ผู้เล่นไต้หวันลากเดี่ยวเข้ามาก่อนยิงลอดขา กฤษดาเข้าไปเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง ก่อนหมดครึ่งแรกความเงียบปกคลุมสนามชั่วขณะแต่แฟนบอลก็ยังตะโกนเชียร์ไม่หยุด ครึ่งหลังโค้ชมาร์คซึโมโตะเปลี่ยนแท็กติกให้ทีมเน้นการครองบอลและใช้ความเร็วของปีกทั้งสองข้าง นาทีที่ หกสิบเจ็ด ไทยได้ลูกเตะมุมเอกนิษฐ์เปิดบอลโค้งเข้ามาทิติพันธ์ขึ้นโหม่งเต็มหัวบอลพุ่งชนคานก่อนกระเด้งเข้าประตูไป ไทยขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง เสียงเชียร์ดังระเบิดอีกครั้ง เกมดำเนินไปอย่างสูสีจนถึงนาทีสุดท้าย เมื่อกรรมการเป่าจบเกมทีมชาติไทยเฉือนชนะไต้หวันไปอย่างสุดมัน สองถึงหนึ่ง แฟนบอลดีใจจนน้ำตาคลอเด็กดาวรุ่งหลายคนถูกยกขึ้นไหล่ฉลองกลางสนาม ผู้เล่นที่เจ็บและนั่งดูอยู่ข้างสนามรีบเข้ามากอดเพื่อนร่วมทีมทุกคน หลังเกมปิยพงษ์ให้สัมภาษณ์ว่า นี่คือฟุตบอลที่เราอยากเห็นหัวใจสู้แบบไทยแท้ๆเด็กพวกนี้มีของขอแค่เวลาและความมั่นใจ ส่วนแตงโมกล่าวปิดท้ายในรายการหลังเกมว่า จากความเจ็บของเพื่อนมันกลายเป็นแรงผลักดันให้ทีมทั้งทีมเดินต่อ และวันนี้เราพิสูจน์แล้วว่าฟุตบอลไทยยังมีไฟอยู่ บรรยากาศหลังเกมเต็มไปด้วยความสุขและความภูมิใจ แม้จะเริ่มต้นด้วยข่าวร้ายจากการบาดเจ็บ แต่ทีมชาติไทยได้แสดงให้เห็นว่าพลังใจสำคัญกว่าทุกสิ่ง ทุกคนต่างยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อไปในศึกชิงแชมป์เอเชียด้วยเป้าหมายเดียว คือการคว้าเกียรติยศกลับมาฝากคนไทยทั้งประเทศ คืนวันนั้น ภาพของนักเตะดาวรุ่งยืนร้องเพลงชาติพร้อมน้ำตาที่ไหลออกมา ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลพร้อมแคปชั่น หัวใจไทยไม่มีวันแพ้ และนี่คือค่ำคืนที่ไม่มีใครลืม จากความเจ็บกลายเป็นแรงฮึดจากความสิ้นหวังกลายเป็นความศรัทธา ทีมชาติไทยยังคงยืนหยัดบนเส้นทางลูกหนังแห่งศักดิ์ศรี เพื่อชาติเพื่อแฟนบอลและเพื่ออนาคตของฟุตบอลไทยทั้ง